สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเห็นสถานที่แปลกตาไปอย่างนี้นะคะ Lily อยู่ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยที่ Lily อยู่ที่โรงแรมเลควิลล่านะคะคาวาฟูจิโกะค่ะ โดยวันนี้นะคะ Lily จะมารีวิวของที่ Lily กินที่เซเว่นที่ญี่ปุ่นแล้วชอบนะคะ 10 อย่างค่ะ เผื่อใครที่จะไปญี่ปุ่นนะคะ หรือว่าแบบมีเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบซื้อฝากหรือว่าแบบฝากเขาซื้อหรืออะไรก็ตาม เพราะว่าแบบของพวกนี้เป็นของที่ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็เป็นเครื่องดื่มก่อนค่ะ อันนี้นะคะเป็นชาเออร์เกรย์นะคะ อันนี้เนี่ย Lily ชอบมากเพราะว่าปกติเนี่ย Lily เป็นคนชอบกินชาเออร์เกรย์อยู่แล้ว แล้วแบบเซเว่นอะทำออกมาแบบได้ดีอะคือเหมือนกับแบบรสชาติมันไม่หวานเลย ก็คือถ้าเกิดสมมติใครชอบกินหวานๆเนี่ยอาจจะต้องข้ามชาอันนี้ไป จริงๆ Lily ก็เป็นคนชอบชาหวานๆแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นเออร์เกรย์อะไรอย่างเงี้ย Lily จะไม่ชอบให้มันมีรสจัด กินแล้วแบบสดชื่นนะคะ ก็สำหรับใครที่แบบจะไปญี่ปุ่นเนาะนี้ Lily ก็แนะนำนะ ก็คือมีทุกสาขาเลยเห็นทุกสาขาขวดละประมาณ 30 บาท ต่อมาเป็นเยลลี่ 2 อันนี้ คือแบบอร่อยมาก อร่อยแบบอร่อยอร่อยมากจริง โคตรขององุ่นมันจะคล้ายๆลูกพรุนแบบองุ่นแดง ส่วนนี้เป็นองุ่นเขียว ที่ Lily ชอบคือองุ่นเขียว คือแบบ เนี่ยอ่ะอันนี้คือกินมาแล้ว Lily พกติดกระเป๋าไว้เว้ย คือแบบกินแล้วอร่อยมากอะ เฮ้ยคือน้ำหนักขึ้นนี่ไม่ต้องห่วงเพราะกินขนมเนี่ยแหละ คือแกะออกมามันก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นเม็ดเหมือนองุ่นเลยอะ กินไปแล้วแบบ เออ องุ่นว่ะ คืออร่อยแบบ หอมอะรสชาติแบบกลมกล่อมละมุนละไมมาก อันละประมาณ 30 บาทเหมือนกัน เด็ด ซื้อไปฝากเพื่อนด้วยอร่อยมาก อย่างที่3นะคะเป็นอันนี้ Lily เป็นคนที่ชอบแบบกินพุดดิ้งมากๆอยู่แล้วแบบพวกเต้าหวยเยลลี่พุดดิ้งอะไรพวกเนี้ย Lily จะชอบมาก แล้วเนี้ยเป็นพุดดิ้งที่แบบ อร่อยมากอะคือรสชาติมันแบบเหมือนอัลมอนด์เหมือนแบบพุดเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรเต้าหวยอัลมอนด์ผสมกับความเป็นนมฮอกไกโด <laughs> กินแล้วมันหอมหวานมันอร่อยรสชาติกลมกล่อมลงตัวมากนะคะ อันนี้ก็มีทุกสาขาเหมือนกัน คืออร่อยมากอะ150 เยนมั้ง 30 กว่าบาทอีกเหมือนกันอะ30-40 บาทอะไรเงี้ย อร่อยมากอะอันนี้คือ Lily recommend ตัวนี้มาก ให้10 10 10 ไปเลยค่ะ อร่อย อันนี้เป็นแบบคล้ายๆบิสกิตนะคะของเซเว่น เป็นแบบแบรนด์ของเซเว่นเอง คือ ก็จะเป็นแบบมีซองๆอยู่9ซอง ใช่หรือเปล่า น่าจะมีประมาณ9ซอง ก็คือมีแบบแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ คือที่กินเยอะมาก อันนี้ก็คือแบบเหมือนเป็นไส้บิสกิตข้างในเป็นแบบ white chocolate บางๆ อ้าวแตก เพราะมันอยู่ในกระเป๋า มันเป็นแบบเนี้ย กัดไปแล้วแบบหอมอะ หอมนมมากเฮ้ยอร่อยมากอะ อันเนี้ยคือดีมาก อ้าวอ่านไม่ออก ไม่รู้ราคาเท่าไหร่อ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ แต่ว่า ไม่แพงอ่ะ ไม่เกิน60 บาท อย่างที่5นะคะ เป็นอันนี้ เป็นเค้กกลมๆของเซเว่นที่แบบเป็นเค้กญี่ปุ่นอะเฮ้ย คือมันอร่อยไม่แพ้แบบของที่แพงเลย เพราะปกติแบบนี้มันขายแพง คืออร่อยแบบ หอม หอมกลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรเมเปิลอะแบบรู้สึกแบบกำลังดีกลมกล่อมมากนะคะ อันนี้ก็30 บาท แต่ลี่แกะกินไม่ไหวละ นี่คือเริ่มอิ่มแล้วเนี่ย กินหลายอย่าง อย่างที่6เป็นมอนบังเค้กค่ะ อันนี้ก็เห็นมีทุกสาขาแต่อาจจะเละนิดนึง คือแบบลิลลี่เขาเรียกว่าอะไรถือถุงแบบมหาโหดนิดนึงมันก็เลยเละนิดนึง คืออันนี้นี่แบบเป็นเค้กมอนบันก็คือเค้กเกาลัด ถ้าเกิดใครไม่ชอบเกาลัดก็ต้องอาจจะข้ามไปนะ แต่ว่าลิลลี่ชอบมาก คือลิลลี่เคยดูรายการทีวีแชมเปี้ยนตอนเด็กๆอะแล้วแบบ เขามีเค้กอันเนี้ย แล้วลิลลี่ก็ไปหาซื้อที่ฟูจิตรงแถวอโศกพร้อมพงษ์อ่ะ เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตญี่ปุ่น อร่อยแบบรายการทีวีแชมเปี้ยนเลยคอมเมนต์อะไรเงี้ย แล้วแบบมีโอกาสเมื่อไหร่ลิลลี่ก็จะซื้อกิน แต่ว่ามันหายาก แต่ที่เนี้ยมีทุกเซเว่นอีเลฟเว่นเลยอ่ะ แล้วแบบลิลลี่ก็ชอบอันนี้อยู่แล้ว แล้วกินอันนี้ก็รู้สึกว่ามันอร่อยมากเลยนะคะ แต่ก็อีกลิลลี่แกะกินไม่ไหวแล้วอ่ะ เอาเป็นว่ามันเป็นเกาลัดแบบ เส้นๆ แล้วก็เป็นเค้กข้างในมันหอมมันอร่อย ใครชอบเกาลัดก็ห้ามพลาดนะคะ อร่อยมาก ต่อมาเป็นอันนี้ที่ชอบเพราะว่าชอบอะไรรู้ป่ะให้ทาย คือชอบแพ็กเกจ ชอบสนุปปี้ คือมันเป็นแบบข้างหลังก็น่ารักอ่ะ คือแบบเป็นตัวแบบการ์ตูนมูมิงกุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กมาก เฮ้ยปุ๊กปิ๊กพูดเหมือนพี่ไอเลย <laughs> สงสัยดูคลิปพี่ไอมากเกินไป แล้วก็แบบตรงนี้นะคะ ก็จะมีแบบเป็นหัวใจอ่ะ เฮ้ยเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วลิลลี่ชอบสตรอเบอรี่อยู่แล้ว คือลิลลี่ชอบทุกอย่างเลยเนาะ ลิลลี่ไม่มีอะไรที่ไม่ชอบ ขอให้มันแบบเป็นขนมลิลลี่ก็ชอบ เฮ้ยคือแบบมันเป็นหัวใจอย่างเงี้ย แล้วแบบ ส่วนรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดู ข้างในมี2ซอง น่ารัก เดี๋ยวจะกินให้ดู อ่ะ เปิดมาตรงแท่งตรงนี้ก็เป็นสีชมพูหมดเลย ทุกอย่างเป็นสีชมพู อร่อย หอมหวาน มาถึงนี่นะคะ ก็ต้องซื้อป๊อกกี้นะคะ อร่อยอ่ะ อร่อยกว่าที่ไทยอ่ะ ไม่ได้คิดไปเองจริงอ่ะ อร่อยอ่ะ ดีอ่ะ มีเกล็ดสตรอเบอรี่กรุบๆแบบ อร่อยมากเลยอ่ะ ซื้อนะอันเนี้ย อร่อย ซื้อไปฝากก็ได้เพราะว่าแพ็กเกจน่ารักมาก ดี อันนี้ดี อ่ะ ต่อมาเป็นอันที่ชอบอยู่แล้ว อันนี้ คาบี้ เป็นแท่งๆอ่ะ แท่งๆมันฝรั่ง อ่ะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู เฮ้ย คือนี่เราจะแกะเยอะเกินไปแล้ว แล้วเราก็กินไม่หมด ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ มันดี มันลิชอบเพราะว่าเคี้ยวแล้วมันแบบ มันอ่ะ มันหอมมันฝรั่งแล้วแบบ รสชาติแบบ รสชาติมันเนาะ <laughs> เฮ้ยคือจะมีใครเข้าใจไหมอ่ะ คือรสชาติมันอ่ะ ชอบกล่องสีเขียวอ่ะ สีอื่นไม่ได้นะต้องเป็นสีเขียว เพราะว่า มัน <laughs> เฮ้ยคือไร้สาระมาก สำหรับคนที่ชอบพีชนะคะ ห้ามพลาดเลย เป็นโยเกิร์ตพีชค่ะ ลิลลี่ชอบโยเกิร์ต ส่วนพีชก็ชอบแต่ว่าแบบไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ว่า สีชมพูไง ชอบสีชมพู เราจะกินให้ดูอีกแล้ว คือเรากินทุกอย่างเลยอะ คือตอนนี้เริ่มจะอิ่มมากแล้วนะคะ รีวิวไปก็อิ่มไป อันนี้เนี่ยเป็นโยเกิร์ต drink ของเซเว่นอีเลฟเว่นอีกเหมือนกันเนี่ยแหละ ความดีของมันคือ ดูดขึ้นมาแล้วมีเนื้อพีช และหอม และไม่หวานเกินไป รสชาติกลมกล่อมละมุนตุ้น เฮ้ย อันเนี้ยดีมากเลยอะแบบ สมมติเราไม่มีเวลาใช่ปะคะ แบบต้องรีบไปเดินชิคๆอะไรอย่างเงี้ย ซื้ออันนี้อันเดียวจบ คือแบบกินสวยๆ ถ่ายรูปก็เก๋ เนี้ย ดีเหมือนพรีเซนเตอร์ <laughs> ไอ้นี่เรารีวิวของกินนะติงตองมาก อร่อยอะ ไม่อยากวางอะ ชอบอันนี้มากเลย จะกินทุกวันเลย ถ้าเกิดเมืองไทยเอาเข้านะ หรือทำแบบนี้นะจะซื้อ 50 กล่อง อ้วนตายเลย สุดท้ายนะคะ อุ๊ย ละลายอ่ะ ไอติมละลาย เป็นไอติมของลอตเต้ ที่รสชาติเข้มข้นมาก แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเราขอดูก่อนว่าเราสามารถแกะให้ดูได้หรือเปล่า เฮ้ย คือมันละลายหมดแล้ว อุ๊ย มันยังไม่ละลาย มันยังอยู่ แกะออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ อ๋อ เดี๋ยวเอาช้อนกินให้ดูด้วย นี่รีวิวเพื่อความบันเทิงของตัวเองล้วนๆเลยนะเนี่ย คือแบบ คนอื่นไม่ได้สนใจว่าลิลลี่กินหรือเปล่า แต่ว่าแบบนี่ ทำเนียนกินไง หาเรื่องกิน คือจริงๆเราก็แบบ เป็นไอติมลอตเต้นะคะ อันนี้น่าจะประมาณ 60 บาท 50-60 บาท มันเป็นวานิลาที่ไม่ใช่วานิลาธรรมดาเว้ย มันเป็นวานิลาที่แบบ หอมหวาน กลมกล่อม และลงตัวเหมือนมีเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆ ต้องลองอ่ะ อร่อยอ่ะ ใครชอบไอติมวานิลานี่แบบห้ามพลาดเลยค่ะ ดีงามพระรามแปดมากอันเนี้ย recommend เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนแล้วค่อยมาปิดคลิป <laughs> การรีวิวที่อิ่มมากนะคะ ก็ขอบคุณที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็ดูลิลลี่กินนะคะ อันนี้คือแบบอร่อยอ่ะ คือนี่ทำเพื่อความบันเทิงของตัวเองล้วนๆ <laughs> เพราะอยากกิน แล้วแบบ โอ๊ย ถ้าเกิดกินแบบเยอะขนาดนี้จะรู้สึกผิดก็เลยแบบ เอ้ยเนี่ยเราต้องทำคลิปรีวิวไง เราเลยต้องซื้อทุกอย่างที่เราชอบมากิน เฮ้ยคือหาเรื่องแบบสุดๆ ถ้าเกิดสมมติชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิลลี่ด้วยนะคะ ถ้าเกิดมีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถถามเข้ามาใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ จะบอกว่าทริปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ ยังมีคลิปรออีกมากมายนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
하는 너 보통이 아닌 걸 I can feel it.